ค่ะเจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์นะคะ ตอนนี้เรายังคงอยู่ที่ราชธานีอโศกนะคะ ที่เฮือนบวรที่จะจัดกิจกรรมตลาดอาริยะขึ้นนะคะ ในช่วงวันที่ 13 ถึง 15 เมษายนนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมเป็นประจำเลยนะคะ ก็คือการลงสินค้า การเตรียมสต็อกสินค้าเพื่อที่จะจำหน่ายนะคะ นับถอยหลังเข้าสู่ตลาดอาริยะเหลือเพียงแค่ 8 วันเท่านั้นเองนะคะ ก็เริ่มมีสินค้าทยอยเข้ามาเต็มพื้นที่ เกือบจะ 100%แล้วนะคะ จุดนี้ที่เรายืนอยู่ก็จะเป็นในส่วนของร้านจำหน่าย พลาสติกที่นอนพลาสติกนะคะ เป็นเสื่อ ABC แล้วก็จะเป็นที่นอนปิกนิกนะคะ ขนาดต่างๆ ก็เตรียมสต็อกไว้รอให้พี่น้องมาจับจ่ายซื้อสินค้านะคะ มีความหลากหลายเยอะทีเดียว อันนี้เราก็จะเห็นบรรยากาศนะคะ การเตรียมลงสินค้า ซึ่งถือว่าร้านนี้นะคะ ก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงเลยนะคะ จากพี่น้องประชาชนมีที่นอนปิกนิกมีหมอนด้วยนะคะ เป็น คล้ายๆกับมีเครื่องนอนนะคะ ประเภทต่างๆ ตรงจุดนี้นะคะ แต่ว่าตัวที่สำคัญก็คือ ในส่วนของเสื่อ ABC นะคะ ที่ได้รับความ นิยมมากๆนะคะ ขายในราคาที่ไม่แพงเลยนะคะ เท่าที่ผ่านมาในช่วงปีใหม่ก็จะอยู่ที่ 2 ชิ้นนะคะ อาจจะ100 บาทนิดๆนะคะ ก็ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ว่าตลาดอาริยะรอบนี้ เดี๋ยวก็จะมีการทำราคาติดราคานะคะ โดยการลงฐานงานของญาติธรรม แล้วก็พี่น้องชาวชุมชนนะคะ ที่จะมา ร่วมงานปลุกเสกพระแท้ๆของพุทธนะคะ ครั้งที่ 45 ก็จะได้มีโอกาสนะคะ มาทำกิจกรรมร่วมกัน แล้วก็มาช่วยกันเป็นกำลังหลักแล้วก็กำลังเสริมนะคะ ในการที่จะทำให้เกิดตลาดอาริยะ ซึ่งในวันนี้นะคะก็จะมีน้องๆนักเรียนสัมมาสิกขานะคะ ส่วนหนึ่งแล้วก็น้องๆนักเรียน วัยรุ่นเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายสนุกๆด้วยนะคะ แล้วก็ได้ ช่วยกันนะคะ เป็นกำลังให้กับผู้ใหญ่ในการจัดสต็อกเตรียมของ แล้วก็จะมีทาง RR ที่เป็น ญาติธรรมผู้ใหญ่นะคะ ก็มาร่วมด้วยช่วยกัน เป็นการทำงานร่วมกันระหว่างเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่นะคะ นี่คือที่นอน ABC 1 รถ 10 ล้อที่มาลงในวันนี้นะคะ ก็ปริมาณเยอะทีเดียวนะคะ นี่เลยนะคะ เราก็จะเห็นนะคะว่า กิจกรรมในแต่ละครั้งก็จะมีน้องๆนักเรียนนะคะ มาช่วย เป็นกำลังประจำเลยนะคะ นี่สต็อกนะคะ ถือว่าเยอะทีเดียวนะคะ เต็มแน่นร้านไปหมดเลย อันนี้ เดี๋ยวก็จะมีการจัดนะคะ ให้เป็นโชว์รูมแล้วก็จำหน่ายสินค้า ในขณะเดียวกันนะคะ การเตรียมสต็อกเหล่านี้ก็จะมีปริมาณเยอะเพียงพอที่จะให้บริการพี่น้องประชาชนนะคะ ในส่วนนี้นะคะก็จะมีการคัดเกรดสินค้าอย่างดีมาจากโรงงาน แล้วก็อาจจะมีการจำกัดจำนวนนะคะ เนื่องจากว่า สินค้าตรงเครื่องนอนนี้ถือว่าได้รับความนิยมมากนะคะ ร้านไหนที่เป็นร้านยอดฮิตในตลาดอาริยะก็จะมีการ จำกัดจำนวนนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้ให้พี่น้องนี่สามารถซื้อหรือว่าเอาสินค้าเนี่ยไปใช้งานได้อย่างทั่วถึงนะคะ ก็เท่าที่จะสามารถทำได้นี่นะคะ เด็กๆก็สนุกสนานนะคะ ก็ถือว่าเป็นเครื่องเล่น เป็นอุปกรณ์ของเขาด้วยนะคะ ได้มาออกกำลังกายได้มาทำงาน แล้วก็ได้ช่วยเหลือทางผู้ใหญ่นะคะ เพราะว่าเด็กๆเขาก็จะมีกำลังเยอะนะคะเนี่ยค่ะบรรยากาศสดๆตอนนี้นะคะที่เฮือนบวรนะคะ นับถอยหลังเข้าสู่ตลาดอาริยะท่านใดที่สนใจสินค้าเหล่านี้นะคะ เข้ามาจนสุดเลยนะคะ ในเฮือนบวรทางด้านซ้ายมือนะคะ จนกว่าจะถึงร้านวัสดุก่อสร้างก็จะได้เจอร้านเครื่องนอนแบบนี้นะคะ ก็มาจับจ่ายซื้อสินค้ากันได้นะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมนะคะ แบงค์พันแบงค์500นะคะ แลกมาให้เรียบร้อย ใช้เพียงแบงค์ร้อยกับแบงค์ย่อยก็เพียงพอนะคะ เพราะถ้าไม่อย่างนั้นอาจจะต้องไปต่อคิวเพื่อแลกแบงค์นะคะ เพื่อตรวจสอบแบงค์ของจริงด้วยนะคะ ก็เตรียมรถเข็นนะคะ หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆ ที่จะมาขนสินค้าไปได้เลยนะคะ นี่แหละค่ะ ตลาดอาริยะที่จะเกิดขึ้นนะคะ รับรองปีนี้นะคะคึกคักแล้วก็สินค้ามีปริมาณมากมายให้ท่านได้จับจ่ายนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ เจริญธรรมสนุกดีมีใจไร้ทุกข์ค่ะ